ลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของสกินใหม่นะครับเป็นสกินของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของ Lauriel ในเกม Hok หรือเกม Honor of King นะครับเพราะว่ามีคนขอมาเยอะนะครับว่าอยากให้ช่วยรีวิวสกินนี้ด้วยนะครับเพราะสกินนี้นะครับตามข่าวที่ออกมานะครับสกินนี้ก็จะร่วมมือกับเกม rov เหมือนกันนะครับสกินนี้นะครับถ้าร่วมมือนะครับระดับก็ไม่ต่ำกว่า Mythical แน่นอนนะครับสกินนี้ดูฮะก็คือระดับสูงนะครับเอฟเฟกต์มีสองแบบนะครับ ทางเอฟเฟกต์วาร์ปแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิล นี่ครับทุกคนครับโอ้โหโคตรสวยเลยครับดู คือแบบหนึ่งสกินเนี่ยมีสองเอฟเฟกต์แล้วก็สองโมเดลนะครับเทพจันจันทรานะฮะแล้วก็สุริยัน ดูครับโอ้โหสวยจริงครับสวยจริง นี่นะครับทุกคนครับสวยมากเลยฮะแล้วก็รูปโปขยับได้นะครับ สกินนี้นะครับจะมีในส่วนของเนี่ยแอนิเมชันหน้าล็อบบี้นะครับ แล้วก็แอนิเมชันตัวในเกมนะครับ เนี่ยตอนสังหารเป้าหมายได้ก็จะมี เอฟเฟกต์ล้อเลียนนะครับเดินรอบตัวเป้าหมายนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ประกาศคิวครับแบบนี้เลยสวยๆนะครับ ปุ่มสกินก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับนี่นะครับปุ่มสกิน อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สังหารครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ป้ายประกาศนะครับส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับก็สามารถทักมาได้นะครับที่ แอปฟ้าแอดมินต้นที่พีเจ็ดนะครับของจริงต้องคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับฮีโร่เยอะสกินแรงนะครับอย่าลืมนะครับแอดมินต้นที่พีเจ็ดครับเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ นี่นะครับการโจมตีปกติสกินนี้นะครับถ้าอยากเปลี่ยนร่างให้กดสกิลสองนะฮะเอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนไปทั้งโมเดลแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลหนึ่งแล้วก็ passive ครับ นี่ครับสกิลหนึ่งแล้วก็ตอนที่เปลี่ยนร่างเป็นเทพจันทรานะครับ ปึ๊บสกิลหนึ่งครับดูครับเอฟเฟกต์ นี่ครับเอฟเฟกต์ก็จะสวยขึ้นนะครับ ยิ่งสกิล ultimate บอกเลยว่าโคตรสวย ชึบๆครับแล้วก็คือร่างเดิมครับปึ๊บแบบนี้นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลที่สองครับ นี่ครับ หนึ่งสกินสองเอฟเฟกต์สองโมเดลโอ้โห อลังการคล้ายๆกับของยีน่าเลยนะ ยีน่า Mythical นะฮะ คล้ายกันเลยยีน่าเทพพระอาทิตย์แล้วก็จันทรานะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate นะครับ ตอนอยู่ที่เทพพระอาทิตย์นะฮะร่างเทพ นี่ครับ นี่ฮะชึบ ตอนใช้ ultimate นะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับ ร่างไหนก็ร่างนั้นนะ ชึบ ดูนะฮะ แล้วก็ตอนที่อยู่ร่างเทพจันทรานะครับ กด skill สองก่อนปุ๊บ แล้วก็ ultimate ครับ นี่เลยครับทุกคนครับ โอ้โห สวยจริงนะ skin นี้
月之心，
ดูครับ อือหือ
轮转。
แล้วก็ skin นี้นะครับ ก็จะมี character นะครับ ตอนที่เดินนะฮะ
种种
ตอนเดิน
将你引
ดูนะครับ นี่เลยครับ
得见美的真谛。
ชึบ
花之尘。
ดูฮะตอนเดิน แล้วก็มีท่าเดินออกบ่อด้วยนะ นี่นะครับ ลอยได้
没有界限，
แล้วก็เอฟเฟกต์ตอนอยู่นิ่งนะครับ สักครู่นะฮะ
正如世人所想象的天空，鸟儿也会将它追寻。
รีวิวให้ครบนะครับ ดูนะครับ ตอนอยู่นิ่ง ก็จะมีท่าทางเคลื่อนไหวนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ตอนอยู่นิ่งที่เป็นร่างเทพจันทรานะครับ ดูนะฮะ คือคุ้มอ่ะ skin นี้ คุ้มมาก หนึ่ง skin มีสองเอฟเฟกต์ นี่นะครับทุกคนครับ แล้วก็ถ้าเดินออกบ่อครับ
无需言语，
ดูนะ อันนี้เป็นร่างเทพจันทรานะครับ
正如诗人所想象的天空，
เอฟเฟกต์ก็จะเป็นออกแนวโทนสีน้ำเงินฟ้านะครับแบบนี้เลย
将它
ถ้าเดินออกบ่อ นี่นะครับ จะมีต้นไม้นะครับ งอกตามทางที่เราเดินไปนะครับ
如叶落，
แล้วก็ตอนที่อยู่ร่างเทพพระอาทิตย์นะครับ
深眠的梦。
นี่เลยครับ นี่เลยแบบนี้นะครับ อือหือ ดูครับ โคตรสวยเลยฮะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ป้อมแตกครับ ครบเครื่องนะครับ
轮转。
ชึบ ดูนะครับ เอฟเฟกต์ป้อมแตก มีสองแบบนะครับ เอฟเฟกต์ป้อมแตกอะ เยอะจริง นี่นะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยครับทุกคน
也永远属于你。
อันเป็นร่าง
生命之心，
เทพ
如长河流经大地，
พระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ร่างเทพจันทรา มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ
万千造物的奇景，不过是其中淡淡的涟漪。
ชึบชึบ แล้วก็จะมีท่าทางตอนตายนะครับ skin เนี้ย นี่ครับ แบบนี้เลยครับ
也永远
คือให้มาเยอะจัดเลยอะทุกอย่างครบเครื่องครับ
如长河流经大地，
นี่ครับ แบบนี้เลยครับ
月之心，
ชึบชึบ ดูนะฮะ นี่ครับก็ ประมาณนี้เลยครับที่มาทำคลิปนะครับรีวิวสกินของ Lauriel นะครับที่เตรียมร่วมมือกับเกม aov นะครับ
昼夜与共，四时同归。与艺术以无瑕的诠释，与诗章以终极的意义。直到寒露的花朵，斟满酩酊的芬芳。轮转，繁花永盛。轮转，星沙月影，启明，暮色降临。